การยาก กิจฉังมัจจานะชีวิตัง การดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์เป็นการยาก กิจฉังธรรมสวนัง การได้ฟังธรรมเป็นการยาก และกิจโจพุทธานุมุปปาโท การเกิดขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการยาก เรามาดูว่าเราได้สิ่งที่เกิดขึ้นในยากนี้ ได้กี่อย่างนะ อันดับแรกคือการเกิดเป็นมนุษย์ เราได้เป็นมนุษย์แล้ว การดำรงชีพอยู่ เราได้เป็นผู้ที่ดำรงชีพอยู่ คือยังหายใจอยู่ การได้ฟังพระสัทธรรม วันนี้เราได้มาฟังธรรม มาทำบุญกับพระที่ได้เรียนพระบาลี นับว่าเป็นบุญอันมหาศาล และเราเกิดในยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้น พระศาสนาของพระองค์ยังอยู่ ฉะนั้นเราได้รับสิ่งที่เกิดขึ้นในยากนี้ 4 ประการ นับว่าเป็นผู้มีบุญมากทีเดียว ฉะนั้นวันเกิดของเรานี้ถือว่าเป็นวันดีมาก เป็นวันที่เรามีชัยชนะ ที่เราจะได้เอาเวลาทั้งหมดมาสร้างความดี การที่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ได้โอกาสสร้างบุญบารมี เราดูผิวเผินดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ว่ามีข้อพิสูจน์อยู่อย่างหนึ่ง คือในสมัยพุทธกาลนั้น เมื่อพระมหากัสสปะเข้านิโรธสมาบัติ 7 วัน พอท่านออกจากนิโรธสมาบัติก็พิจารณาดูว่าจะโปรดใครในเมืองนี้เพื่อจะให้เขาได้บุญ ถ้าใครทำบุญกับพระที่เข้านิโรธสมาบัติ จะได้เป็น หากว่าต้องการเป็นเศรษฐีจะได้เป็นเศรษฐี หากว่าต้องการเป็นผู้นำ ก็จะได้เป็นผู้นำ ปรากฏว่าพระองค์ก็ พระมหากัสสปะก็พิจารณาดูว่าควรจะโปรดคนจนก่อน นะใครที่จนที่สุดในเมืองนี้ ในวันนั้นพระอินทร์ได้ทราบข่าวว่าพระมหากัสสปะนะ กำลังเดินบิณฑบาตนะ พวกเทพธิดาของพระอินทร์ลงมาก่อน ขอตักบาตรพระมหากัสสปะปิดบาตรไม่รับบาตรเพราะว่าถือว่าเป็นเทวดาจะให้มนุษย์คนจนที่สุด พระอินทร์ก็เลยถามกับเทพธิดาเหล่านั้นว่าพวกเธอไปด้วยอัตภาพแบบไหนบอกว่าเป็นอัตภาพของเทวดา พระอินทร์ก็เลยแปลงร่างเป็นตายายมากับนางสุชาดาที่เป็นมเหสีของพระองค์ ไปอยู่ท้ายหมู่บ้านทำตัวเป็นคนยากจนที่สุด พระมหากัสสปะเดินผ่านหน้าบ้านเศรษฐี คนนี้รวยแล้ว หน้าบ้านอมาตย์คนนี้มีตำแหน่งสูงแล้ว หน้าพระราชวัง คนนี้เป็นพระราชา เดินไปจนสุด ถนนก็เห็นตายายอยู่ของคนไม่มีลูกหลาน จึงเข้าไปเพื่อจะยืนรับบาตร พระอินทร์กับนางสุชาดาก็ทำเป็นว่ามองไม่เห็นพระมหากัสสปะ สักครู่หนึ่งเหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงพระมา สุชาดาที่เป็นยายก็เลยบอกว่าตาดูซิว่ามามีใครมาที่หน้าบ้าน ท้าวสักกะก็ได้ทำเอามือป้องหน้ามองดูว่า ใครมาหรือ ก็ทำเป็นจำได้ว่าโอ้พระคุณเจ้าพระมหากัสสปะของเรานี่เอง ก็เลยถามว่ายายมีอะไรถวายพระบ้าง ยายก็บอกว่าโอ้รับบาตรท่านมาหน่อยเดี๋ยวเราจะตักบาตร พอตักบาตรเท่านั้นแหละอาหารนั้นเป็นพิษนะหอมหวนไปทั่วเมืองเลย พระมหากัสสปะก็เลยเข้าฌานดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอาหารของตายายมันปราณีตเช่นนี้ จึงรู้ว่านี่คือพระอินทร์และนางสุชาดาจำแลงร่างมา ก็เลยทักขึ้นมาว่ามหาบพิตรทำไมถึงมาแย่งบุญของคนจนเขาเล่า พระอินทร์ก็ไม่อาจจะ ลวงพระมหากัสสปะได้จึงได้กลับร่างเป็นพระอินทร์เหมือนเดิม พระมหากัสสปะก็เลยถามว่าทำไมท่านจึงมาแย่งบุญของคนจนเขา พระอินทร์บอกว่าโยมนี่เป็นคนจนที่สุดแล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่า พระองค์เนี่ยสร้างบารมีในยุคที่มีพระพุทธศาสนา ก็เลย สมบัติและ รัศมีต่างๆเนี่ยน้อยกว่าเทพบุตรที่เกิดใหม่ ที่ได้ทำบุญในพระพุทธศาสนา มีอยู่วันหนึ่งออกจาก ปราสาทของพระองค์ เทวดาตนหนึ่งนะรัศมีสว่างไสวรถใหญ่มากนะผ่านมาที่หน้าพระราชวังนะ หน้า วิมานของพระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยต้องหลบไปเลยไม่กล้าออกจากปราสาทเพราะว่ารัศมีของเทวดาองค์นี้เนี่ย สว่างไสวกว่าเทวรถใหญ่กว่านะ พระองค์ก็เลยคิดว่าเราต้องสร้างบุญในพุทธศาสนาบ้างก็เลยได้มาตักบาตรกับพระมหากัสสปะวันนี้นะ ก็เลย พระมหากัสสปะบอกว่าต่อไปเนี่ยอย่ามาแย่งบุญของคนจนเขาอย่ามาแย่งบุญของมนุษย์ นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างบุญได้เต็มที่มากกว่าการเป็นเทวดา แม้แต่เทวดาอยากจะมาทำบุญก็ไม่สามารถทำบุญได้ได้แต่อนุโมทนาบุญกับมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราทำบุญเนี่ยเทวดาก็จะอนุโมทนา แล้วเทวดาก็จะได้ปกป้องดูแลคุ้มครองรักษาผู้สร้างบุญ วันนี้ทุกท่านได้ปรารภเหตุต่างๆเช่นวันคล้ายวันเกิดของโยมจอมพลแล้วก็ วันคล้ายวันเกิดของหลายๆท่าน หรือว่าปรารภเหตุทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว เป็นโอกาสที่เราทั้งหลายจะได้สร้างบุญใหญ่กับพระผู้เป็นเนื้อนาบุญ วันนี้ท่านทั้งหลายขอให้ปลื้มใจภูมิใจว่าเราได้มาสั่งสมบุญกับพระพุทธศาสนากับพระผู้เป็นบุญญาเกียรติเป็นเนื้อนาบุญขอให้ปลื้มใจภูมิใจ ในโอกาสนี้ก็ขออาราธนาบารมีธรรมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระเจ้าทั้งปวงบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ มีพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมคุณผู้เป็นประธานสงฆ์ณสถานที่แห่งนี้บารมีธรรมของคณะสงฆ์ บารมีของธรรมของทุกท่านที่ได้สั่งสมมาตลอด ขอบารมีธรรมทั้งมวลนี้จงมาประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลวิบัติปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนาน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยทุกประการ ให้มีสมบัติบังเกิดขึ้นมากมาย มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม และขอให้เข้าถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายตราบวันเข้าพระนิพพานเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว และเมื่อกรวดน้ำเสร็จ พระรับสัพพีก็ให้อธิษฐานจิตเพื่อตัวเราเองนะ